โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายบางปะอิน นครราชสีมา และสายบางใหญ่กาญจนบุรี ถือเป็นโครงการสำคัญตามแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้สนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของไทย ได้เล็งเห็นความสำคัญของการส่งเสริมบทบาทของภาคเอกชน ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้กระทรวงคมนาคม โดยกรมทางหลวง ดำเนินโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายบางปะอิน นครราชสีมา และสายบางใหญ่ กาญจนบุรี ในการให้เอกชนร่วมลงทุนการดำเนินงาน และบำรุงรักษา Operation and Maintenance หรือ โอ แอนด์ เอ็ม ในรูปแบบ พี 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 Gross Cost กระทรวงคมนาคม โดยนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้เร่งรัดและผลักดันการดำเนินงานของกรมทางหลวง ในขั้นตอนการประมูลคัดเลือก โดยให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ จนเกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรม ถือเป็นการใช้รูปแบบ พี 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 ในการพัฒนาและบริหารจัดการระบบมอเตอร์เวย์ของกรมทางหลวงที่เป็นโครงการแรกในรอบกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งจะช่วยลดภาระการลงทุนและบุคลากรของภาครัฐ เกิดประโยชน์กับประชาชนในการเดินทางสู่ภูมิภาคต่างๆได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ทันสมัย และปลอดภัย และวันนี้นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของโครงการกับพิธีลงนามสัญญาการให้เอกชนร่วมลงทุนในการดำเนินงานและบำรุงรักษา โอ แอนด์ เอ็ม โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขหก สายบางปะอิน นครราชสีมา และโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่ กาญจนบุรี ระหว่างกรมทางหลวงและกลุ่มกิจการร่วมค้า บี จี เอส อาร์ ซึ่งเป็นการผนึกกำลังของบริษัทชั้นนำของประเทศ โดยการร่วมลงทุนในครั้งนี้แบ่งการดำเนินงานเป็นสองระยะ ระยะที่หนึ่ง ช่วง สาม ปีแรก กลุ่มกิจการร่วมค้า บี จี เอส อาร์ จะเป็นผู้ออกแบบและลงทุนก่อสร้าง ติดตั้งงานระบบและองค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วย การก่อสร้างด่านและติดตั้งระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง แบบไม่มีไม้กั้น หรือ Free Flow ระบบควบคุมและบริหารจัดการจราจรอัจฉริยะ ระบบโครงข่ายสื่อสารใยแก้วนำแสง และระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าบนสายทาง อาคารศูนย์ควบคุม และอาคารสำนักงานต่างๆ ในระยะที่ สอง เมื่อเปิดเส้นทางให้บริการ กลุ่มกิจการร่วมค้า บี จี เอส อาร์ จะทำหน้าที่จัดเก็บค่าผ่านทาง และนำส่งรายได้ค่าผ่านทางทั้งหมดให้แก่กรมทางหลวง บริหารจัดการและควบคุมการจราจร ซึ่งรวมถึงงานกู้ภัย และช่วยเหลือผู้ใช้ทาง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอดจนซ่อมบำรุงรักษาถนน และงานระบบทั้งหมดของโครงการเป็นเวลา สามสิบ ปี โดยกลุ่มกิจการร่วมค้า บี จี เอส อาร์ จะได้รับค่าตอบแทนสำหรับค่าก่อสร้างงานระบบ และค่าตอบแทนสำหรับการดำเนินงานและบำรุงรักษา โดยจะต้องรักษาระดับการให้บริการให้เป็นไปตามเงื่อนไข เค พี ไอ ที่กำหนด กรมทางหลวงเร่งรัดการก่อสร้างโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองทั้งสองเส้นทาง ทั้งในส่วนการติดตั้งระบบ ภายใต้สัญญา พี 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 และการก่อสร้างงานโยธาให้แล้วเสร็จ สามารถเปิดให้บริการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้คือก้าวสำคัญของการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน สำหรับทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายบางปะอิน นครราชสีมา และสายบางใหญ่ กาญจนบุรี เพื่อเติมเต็มโครงข่ายคมนาคมขนส่ง สร้างความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชน เสริมประสิทธิภาพการขนส่ง และระบบโลจิสติกส์ สร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจไทย นำพาประเทศไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนต่อไป